แวบแรกเมื่อนึกถึงสมุทรสาครหรือมหาชัย เมืองชายทะเลเล็กๆ ใกล้กรุงเทพ อย่างแรกที่นึกถึงคงเป็นอาหารทะเลสดๆ ตลาดปลามหาชัย และโรงงานจำนวนมาก เหมือนเช่นคำขวัญของจังหวัดที่ว่า เมืองประมง ดงโรงงาน ลานเกษตร เขตประวัติศาสตร์ ในส่วนการเป็นดงโรงงาน สมุทรสาครยังมีธุรกิจ SME ที่เปี่ยมล้นไปด้วยคุณภาพ หนึ่งใน SME คุณภาพของสมุทรสาคร มีชื่อของบริษัท Flexo Graphic จำกัด ยืนอยู่ในแถวหน้า บริษัท Flexo Graphic จำกัด ตั้งอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมการพิมพ์ และบรรจุภัณฑ์สินสาคร ทำธุรกิจออกแบบ ผลิต และจำหน่ายบล็อกพิมพ์สำหรับการพิมพ์กล่องลูกฟูกที่ใช้บรรจุสินค้าต่างๆ ให้แก่โรงงานทั่วไป โดยสินค้าและบริการของบริษัทประกอบด้วย รับทำแม่พิมพ์ชนิด liquid photopolymer รับทำแม่พิมพ์ชนิดโพลิเมอร์ชีตและงานเพลทปั๊มโรตารี่สำหรับการออกแบบโครงสร้างกล่องสำหรับเป็นบรรจุภัณฑ์
ตอนช่วงที่เริ่มก่อตั้งเนี่ยเรามีพนักงานอยู่ไม่ถึง 10 คน ผมก็ทำตลาดในประเทศด้วยตัวเอง จนเรามองว่าธุรกิจนี้สามารถพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งในการทำแม่พิมพ์ที่พิมพ์บนกล่องกระดาษลูกฟูกได้ เราจึงเริ่มต้นพัฒนาแล้วก็เริ่มที่จะผลักดันผลิตภัณฑ์ชนิดนี้เข้าสู่ท้องตลาด
ด้วยวิสัยทัศน์ด้านธุรกิจและสำนึกรักสิ่งแวดล้อม คุณชาทิพย์บุญช่วย จึงได้มุ่งมั่น ทุ่มเท แรงกาย แรงใจ เดินสายสร้างการยอมรับ และความเชื่อมั่นในแม่พิมพ์ ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนี้ให้เกิดขึ้น 10 ปีผ่านไป บริษัท Flexo Graphic ยืนหยัดอย่างเข้มแข็งด้วยทุนจดทะเบียน 10 ล้านบาท มีพนักงาน 170 คน และเพิ่มสาขาอีก 2 แห่ง คือที่จังหวัดปทุมธานี และจังหวัดชลบุรี เพื่อรองรับการขยายตัวของธุรกิจที่มากขึ้น ด้วยความมุ่งมั่นที่จะปรับปรุงพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้การส่งมอบสินค้าและบริการที่มีคุณภาพต่อลูกค้า ตั้งแต่การออกแบบบล็อกพิมพ์ จนเข้าสู่กระบวนการการผลิตด้วยพนักงานระดับคุณภาพและประสบการณ์สูง พร้อมเครื่องจักรที่ทันสมัย เพื่อสร้างความพึงพอใจและความเชื่อมั่นสูงสุด บริการจัดส่งสินค้าอย่างรวดเร็วทุกเช้า เพื่อให้สินค้าไปถึงมือลูกค้าตรงตามเวลา ทั้งนี้มีการควบคุมการส่งสินค้าด้วยระบบ GPS ในรถส่งสินค้าทุกคัน จัดทีมคอยให้บริการทันทีที่สายการผลิตของลูกค้ามีปัญหาจากการพิมพ์ แนวทางการทำธุรกิจของบริษัทจึงไม่เป็นเพียงแค่การติดต่อทางธุรกิจเท่านั้น หากแต่บริษัทมีแนวทางที่ว่า บริษัทกับลูกค้าเป็นเพื่อนกัน และเพื่อนจะไม่ทิ้งกัน
ตัวแม่พิมพ์เนี่ยเรียกว่าเป็นปัจจัยสำคัญในเรื่องของกระบวนการผลิตของสินค้าของบริษัทเราเลย ถ้าหากแม่พิมพ์ที่มีคุณภาพที่ดีจะส่งผลให้ตัวสินค้าของบริษัทเนี่ยเป็นที่พอใจของลูกค้า บริษัทเฟล็กโซเป็นบริษัทซึ่งมีตัวแม่พิมพ์เนี่ยที่มีคุณภาพ มีการส่งมอบตรงเวลา คุณภาพของตัวสินค้าก็อยู่ในระดับที่เป็นที่พอใจของลูกค้า บริการหลังการขาย แม้กระทั่งการให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า พอเรียกปุ๊บมาปั๊บทันที สมแล้วที่ได้รับรางวัลธรรมาภิบาลดีเด่นแห่งปี 2556
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงภาวะน้ำท่วมใหญ่ในปี 2554 ถือเป็นบทพิสูจน์แนวความคิดข้างต้นได้ดี
หนักๆก็คือสาขาเราที่อยู่ที่ปทุมธานีน้ำท่วม สิ่งที่เราทำได้ณตอนนั้นก็คือ เราก็เตรียมที่พักเอาไว้ให้ที่หน้านิคมสินสาครซึ่งอยู่หน้าโรงงานของเรา ที่หลับที่นอนทุกอย่างเราเตรียมไว้ให้หมดเลย ครอบครัวพ่อแม่ย้ายมาให้ได้หมดเลย เพราะเราเตรียมทุกอย่างเอาไว้ นั่นคือสิ่งที่เราทำลูกค้าที่ทำงานกับเรามา เมื่อโรงงานเขาน้ำท่วม เรามีวิธีช่วยอย่างไร เราก็ช่วยหาที่ทำงานให้กับเขา หรือบางแห่งโรงงานไม่ถูกน้ำท่วม แต่ไม่มีบล็อกพิมพ์ วันนั้นเราก็เข้าไปช่วยทั้งหมด แล้วเราเป็นบริษัทผลิตแม่พิมพ์บริษัทเดียวในประเทศไทยณตอนนั้นที่ไม่ยอมปิด ถ้าเราหยุดผลิตแม่พิมพ์ โรงงานกล่องกระดาษลูกฟูก โรงงานบรรจุภัณฑ์ที่ยังพอจะผลิตได้เพื่อ support อุตสาหกรรม โดยเฉพาะอุตสาหกรรมพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป น้ำดื่ม เมื่อเขาไม่มีลังใส่เนี่ย เขาก็จะเกิดปัญหาขาดแคลน ทั้งประเทศจะเกิดปัญหาขาดแคลนทันที
ด้วยแนวคิดที่ว่าพนักงานเป็นปัจจัยสำคัญของการทำธุรกิจ ถ้าบริษัทจะอยู่ได้ หมายถึงว่าพนักงานต้องอยู่ได้ บรรยากาศในบริษัทจึงเป็นการอยู่กันแบบครอบครัว มีการปลูกฝังให้พนักงานทุกคนมีแนวทางการทำงานภายใต้แนวคิดโซเทคนั่นคือพนักงานของ Flexo Graphic ต้องเป็นและต้องมี Service Mind มีจิตสำนึกในการบริการ Open Mind ใจกว้าง พร้อมรับฟังผู้อื่นเสมอ Think Inno คิดริเริ่มอย่างสร้างสรรค์ Eagerness and Cheerful ทำงานอย่างกระตือรือร้น Continuous Improvement พัฒนาตัวเองและคนรอบข้างในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพื่อเป็นการพัฒนาบุคลากรให้เป็นไปตามแนวคิดข้างต้น บริษัทได้พยายามสร้างเรื่องธรรมาภิบาลให้เกิดขึ้นผ่านการสัมมนาประจำปี เพื่อสรุปปัญหาและทิศทางการทำงานในปีต่อไป ขณะเดียวกัน บริษัทยังเชิญวิทยากรที่มีความรู้ในเรื่องกฎหมายแรงงาน การประกันสังคม เรื่องยาเสพติดให้โทษ มาบรรยายเป็นประจำ ในด้านการทำงาน นอกจากบริษัทมีการให้สิทธิประโยชน์ตามกฎหมายแรงงานตามปกติแล้ว บริษัทยังกำหนดให้มีเบี้ยขยัน ที่ถือเป็นเงินรางวัลจูงใจให้กับพนักงานที่ขยัน ไม่ขาด ไม่ลา ไม่สาย ในวงเงิน 10,000 บาทต่อปี ซึ่งในปี 2555 บริษัทได้รับมอบรางวัลนี้ให้แก่พนักงานรวมทั้งสิ้น 10 คน สำหรับบรรยากาศการทำงานในบริษัท ออกแบบมาให้มีบรรยากาศสบายๆ ไม่เคร่งเครียดนำความรู้ความสามารถของพนักงานมาออกแบบ และผลิตกระดาษลูกฟูกให้เป็นโต๊ะเก้าอี้ในห้องประชุม อนุญาตให้พนักงานฟังเพลงระหว่างการทำงาน พนักงานร่วมออกแบบชุดแบบฟอร์มของบริษัท มีการตั้งชื่อห้องประชุมในบริษัท ตามแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของประเทศ
พนักงานทุกคนและทุกแผนกหรือแม้กระทั่งผู้บริหารเองก็คือจะมีความเป็นกันเองมากๆค่ะสนุกค่ะ
ระดับผู้จัดการผู้บริหารก็ไม่ถือตัวกันเองมากครับ
เหมือนพี่น้องครับเป็นกันเองแลกเปลี่ยนความคิดเราก็ช่วยเหลือกันอยู่เสมอครับ
เพื่อนร่วมงานทุกคนลูกน้องมีความสุขในการทำงานครับผ่านสวัสดิการที่บริษัทพยายามให้เราเบี้ยขยันที่เป็นขั้นบันไดแล้วก็เพิ่มอีก 10,000 บาทให้กับพนักงาน นอกจากนี้ครับบริษัทมีนโยบายนะครับที่จะเพิ่มแรงจูงใจให้กับพนักงาน โดยที่พนักงานสามารถลดของเสียหรือว่าการสูญเสียจากกระบวนการผลิตได้นะครับตามเป้าหมายบริษัทยังมีรางวัลให้อีก
เป็นสวัสดิการที่มอบให้กับพนักงานทุกคนจริงๆทำให้พนักงานทุกคนเนี่ยค่อนข้างที่จะตั้งใจมีแรงจูงใจในการทำงานมากขึ้นครับ
สำหรับโอกาสและความก้าวหน้าก็คือ
อบรมการพัฒนาบุคลากรการส่งพนักงานไปต่างประเทศ เพื่อที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆ เหล่านี้ทำให้พนักงานของเราได้ มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับ
เป็นโอกาสที่เราไม่เคยได้รับ
ตรงนี้หนูถือว่าบริษัทให้โอกาส
ด้วยแนวคิดที่ชัดเจนในเรื่องที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมของบริษัท เห็นได้จากตัวผลิตภัณฑ์ของบริษัท เช่นบล็อกพิมพ์ ภายใต้ระบบ Liquid Photopolymer นี้ ไม่มีของเสียที่ส่งเข้าสู่ระบบ ให้ส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมแต่อย่างใด ยืนยันด้วยรายงานการตรวจสอบน้ำเสียของกรมโรงงานอุตสาหกรรม ที่แสดงให้เห็นว่าอยู่ในเกณฑ์ปลอดภัยมาตลอด 10 ปีที่ผ่านมา ด้วยตระหนักดีถึงความสำคัญของคนว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญต่อสังคม บริษัทจึงสร้างจิตสำนึกปลอดยาเสพติดในหมู่พนักงานอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการไม่มีมุมอับในโรงงาน เพื่อเป้าหมายมุ่งสู่การเป็นโรงงานสีขาว เพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อสังคม บริษัทได้ร่วมทำกิจกรรม CSR กับคนในพื้นที่เป็นประจำทุกปี ทั้งการปลูกป่า และร่วมมือกับผู้ประกอบการในนิคม ตรวจสุขภาพให้กับคนชรากว่า 200 คน จากการให้ความสำคัญในทุกๆด้านของบริษัทอย่างต่อเนื่องทำให้บริษัทได้รางวัลองค์กรดีเด่น MDICP ปี 2554 จากกระทรวงอุตสาหกรรม และใบประกาศรับรองเรื่องมาตรฐานคุณภาพระบบ ISO 9001 2008 จาก Moody International ปี 2553 ด้วยเหตุนี้บริษัท Flexo Graphic จำกัดจึงมีความเหมาะสมเป็นอย่างยิ่งกับรางวัลธรรมาภิบาลดีเด่นแห่งปี 2556 อย่างสมภาคภูมิ